เอาสามเบอร์สอง อ่ะขออนุญาตนะครับ ทั้งหมดรางวัลมัน14รางวัลนะครับ
เอาสอง
เราจับ ห้าเบอร์ก่อน
กูจับอะไรเลยบ่ดิ
ไหม บ่จับหลายคนบ่
ประมาณสี่จับห้าไปยังบ่
บ่มีถ้าไม่
เอารางวัลมีสี่อันไปจับหาไผแจกอีก
หมายถึงมันเบอร์นี่มันหลายคนไง
แล้ววันที่หากับพิธีกรแล้วโจกออกให้
รางวัลส้มเชยบ่
ไม่
ก็จับแค่สี่ครั้ง ก็คือจบไง
ไม่ ทั้งหมดนี่รางวัลนี่
จับแค่สี่คนก็พอ
คนจับนี่มี
มีผู้เดียวผู้จับผู้เดียวคุณนายจับผู้เดียว
คนเดียว
จับคนเดียว
โห สี่รางวัลคุณนายจับคนเดียว
เออ เออ
แมน
ถ้างั้นเราจับสองรางวัลก่อนเนาะ
เออ
แล้วก็เปิดอีก12ผลงานเพลง
โอ้ยไปนอนก่อนละกะสัน
เออกินเนื้อคนมันจังเหลือคนมาหลายเนาะ
เอา มันจึงเหลือคนมาหลายดิไอ้คัดออกคัดออกเนาะ
ผู้ใดเมื่อก็คือสารสิทธิ์บ่
เมียนครับ
แม่นผู้ใดเมื่อ
ตายแล้ว
เพราะว่ารางวัลใหญ่นี่ท่อง
ไปได้รางวัลหรือเมื่อได้เห็นบ่
เครื่องสลึง
บ่นั้นแล้วลงมาจากโนจุนเนาะ
อะไร
ว่าแล้วว่าออกเดี๋ยวเนาะ ครับ
เบอร์แรกมึงจะเที่ยวเมียนเด้อกูเมื่ออาลาดเด้อกูจะบอกให้เด้อ
สำหรับรางวัลนะครับ อันนี้คือถ้าจับได้นี่
น้ำแข็งตำดัง
รอรับรางวัล
ขออนุญาตครับ
เฮ้ยเบ๊เบ๊
ครับ
ผมมันรางวัลซ้ำไปเลยครับ
ต้องยกแก้วกลับมาเด้อแล้วก็กินหมดแก้วก็จะรับรางวัลได้
สำหรับนะครับการ
เกี่ยวขวดกันนะ
ตามกติกานะครับ
แรก
ยกให้มันเบิดก่อน
คนที่ได้รางวัล
โอ้ยอย่าเฝ้ายก
ให้ถือแก้วตัวเองขึ้นมา แล้วก็กินหมดแก้วก่อนรับรางวัลนะครับ แล้วหลังจากรับรางวัลแล้วนะ
ปวดเงี้ยวละเด้อ
มาแล้วครึ่งนึงแหละ
ครับ
เฝ้าจับดูเถอะจับของฉันฉันจะไปเงี้ยวนี่
5 ทุ่มครึ่งนะครับ ของรางวัลยังถีมา
ฉันจะไปเงี้ยว
ปวดเยี่ยวบ่ไปเยี่ยวก่อนไปเยี่ยวก่อนเร็วๆ
อย่าเฝ้าจับเด้อ
ไปเยี่ยวก่อนเร็ว
อายุมันเนาะ
เร็ว อนุญาตให้ใครไปเข้าห้องน้ำบ้างกั้นบ่นี่ เงี้ยสายหยุ่มบ่ดีเนาะ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
อนุญาตให้ไปเยี่ยวไปฉี่ไป
ประกาศมากแล้วที่พร้อม
ทำธุระ
ที่ประมาณนั้นกันครับ
เมียนไปฉี่บ่ โอ้เขาบ่มีไฟอยู่แล้วล่ะไฟจุกเนาะ
เติมนี่เตรียมพร้อมกันหมดถ้าพรุ่งนี้ไปไม่ได้ก็ลานะคะ ลาไว้ละเด้อมื้อนี้
เอามือเขาเห็นงานบ่นี่
ล่าลงหนา
ลาลวกหน้าแล้วเด้อ
ไปพวกนึงไปพวกนึงเขาไปแล้วทำงาน
เอาเว้นวันศุกร์บ่นี่มื้อนี้
วันศุกร์ตายบ่ท่านละขับรถอยู่ไอ้ทุย ที่ว่าวันศุกร์ ว่า
เอาวันนี้วันอะไร
เอาไอ้เบิ้ล
วันจันทร์เหรอ
นี่ว่า
เออวันจันทร์วันอาทิตย์มาไปเลยนะ
สิฮอดกูอีกแล้วสิว่าทำไมเนาะ
เมื่อท่านละเหยียบหัดขาดอยู่วันศุกร์วันนี้ โอ้ย
สุกร์อีกแล้วบ่โอ้ยก็สุกเนาะมีความสุขกับวันศุกร์ตลอดนะ
เหนียวแล้วมันอยู่ละแม่บอก
อย่านอนก็แห้งแล้วนะ
เอออย่านอนบ่แห้ง
จับสลากเวลาอย่านอน
โอ้ยหลานได้แล้ว
เดี๋ยวอยู่
หลานได้แล้ว
ขอบพระคุณสำหรับเครื่องเสียงนะฮะ
แม่มันอ่ะ จาก
ต่อบิ๊กซาวครับ ครับ
เศร้าข้างหลัง
เศร้าหน้าเศร้าหลังครับ
นะครับ
เออ
ต่อไป ที่เขาลำดับพิธีการจับสลากนะครับบัดนี้เอาแท้เลยบัดนี้
ครับ
บ่กล้ายกเลยบัดนี้ ย่านได้ยกอีก
ถ้าจับได้ชื่อใคร เมียนที่เราใส่ทุยเครื่องเกี่ยวเนี่ยอีหลี
ครับ
โอ้กินเพี้ยวด้วยนี่
หามันถึงเราเอียงกระซางครับ
เอาอาจังซี่
แหนเมิดเกี่ยวเอาตามขอตกลงเนี่ย
อาจังซี่อาจังซี่
อย่าห้ามบอกบัง
สวัสดีปีใหม่
ซื้อรถ ปิดไว้
สวัสดีปีใหม่แมน
เอานะครับ
มันเอาเปรียบน้องนุ่งเนี่ยนั่น
ลูกอยากนอนลูก
เบิดขวดใหญ่เลยนี่
ครับ เอาจังซี่
บ่ลูกอยากนอนลูกตาซื่นก็เมียมันหมด
เราบ่เคยกินดอกแต่ว่าเราถือรางวัลบ่เราจะยกเบิดแก้วโลด
โอเคโอเคโอเค
เออ
สำหรับพี่ทุยนะครับสำหรับพี่ทุยสำหรับทุกคนนะครับถ้าจับได้จักรางวัลก่อน4รางวัลนะครับ4รางวัลใหญ่นะครับ
เนาะ
เอาเถอะคุณนายหาโดน
เดี๋ยว บ่เคยคุยกันบ่
ยกเถิดคุณนายเมื่อยยืน
เมียน
ครับ
แล้ว
บ่เคยคุยกันบ่
คุณนายเมื่อยยืน
ครับ
เดี๋ยวไฟฟ้าครับไฟว่าบางคนอยู่ใกล้กันหมดบ่เคยคุยกัน
บ่เคยคุย
เอาไปคุยกันก่อนตัดออกไป2ช้อย
คิดอันปันกันแล้วเด้นั่น
บ่
สิปันรางวัลกันแล้ว
เนี่ย นี่เราสองคนรายการเลย ครับเอาละบ่
มือเอามือแรกมือแรกมือแรกแห้งหวานมือแรกแห้งหวาน
บ่เดี๋ยวผมขอแยกขอหนึ่ง คันว่าลูกอยากนอนเบิ่งตาลูกเนี่ยซีนก็เมียมันพุ่น
บ่ได้จับดอกมื้อนี้
แล้วว่าย่ามใดสีจ้าลูกว่าบ่ได้เลี้ยวเบิ่งจ้องหน้าอยู่นั่นนะ
โอเค รางวัลแรกนะครับรางวัลแรกรางวัลแรก
คนอยากจับ
รางวัลแรกเอาแท้แล้วนี่เดี๋ยวพ่อออกมาเอาแท้แล้วนี่ อูไทยเลยอูไทย รางวัลที่หนึ่งครับสำหรับ
หมายเลข3
เอามา
จะเป็นนั่นแล้ว
อย่าพ่อออกมามันจะเป็นชื่อผมไม่อยากได้
ครับ
ชื่อว่าเลขล็อกเนาะ
เดี๋ยวจะว่าเรียกล็อกนะครับพิธีกรครับเลขาพิธีกร รางวัลแรกนะครับคุณนายจับมาแล้ว
บอกตัวอักษรก่อนนะครับบอกตัวอักษรก่อน เออ
ตัวแรกสระอะไร
หัวเดี๋ยวหัวที่ผมกูรู้แล้ว
เลขล็อก
หัวอย่าง
เลขล็อก
อ้าว เรียกศูนย์เอา
เอา
ทำไมไม่มาที่นี่ โอ้ยมาทีหลังได้ก่อน เอา เดี๋ยว เปิดให้ดูครับไม่มีชื่อครับตาม
เปล่า
ไปพี่เบิ้ล
โอ้ เจ้า
โอเล่หน่อยสิ
ผมว่านายสู้แต่
ไม่น่ามาเลย